ครับ คลิปนี้เรามาดูการเปลี่ยนจอทัชสกรีนของ iPad mini กัน ตัวนี้เป็น iPad mini 2 นะครับ iPad mini 1 กับ mini 2 ใช้จอตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้อาการก็คือทัชสกรีนไม่ทำงาน หลายจุดเลยนะครับ ดังนั้นก็เลยสั่งทัชสกรีนตัวใหม่มา ทีนี้ก่อนที่เราจะแกะนะครับ ดูก่อนว่าตัวสายแพรนะมันอยู่ฝั่งไหนนะ ที่ผมเทียบเนี่ยมันอยู่ฝั่งด้านล่างนะตรงนี้เลยนะครับ ดังนั้นในการแกะเนี่ยก็ระวังอย่าให้มันโดนสายแพรตัวเก่านะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการแกะครับ ขั้นแรกเลยเอาไดร์เป่าผมเป่าให้จอมันอุ่นถึงเกือบร้อนนะ เพื่อให้กาวตัวนี้มันอ่อนตัวลงก่อนนะครับ หลังจากเราเป่าให้จอมัน ร้อนจนกระทั่งตัวกาวเนี่ยมันอ่อนตัวเรียบร้อยก็ค่อยๆใช้คัตเตอร์หรืออุปกรณ์ของท่านก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ค่อยๆแซะแบบนี้นะครับ ถ้ากาวมันอ่อนตัวมันจะออกได้ง่ายเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ ก็งัดจอตัวเก่าขึ้น นะครับ ค่อยๆทำไป ระวังอย่าให้ปลายอุปกรณ์เนี่ยไปโดนกับจอในนะครับ รุ่นนี้เป็นจอแยกนะครับ จอมันจะแยกกันระหว่างตัวจอทัชสกรีนกับจอแสดงผล นะครับ ของ iPad เนี่ยมันจะไม่ติดกันเหมือนกับ iPhone โอเค หลังจากเราเอากาวยกขึ้นเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สายแพรจะถูกจอข้างในเนี่ยทับอยู่นะครับ ดังนั้นเราจะทำการยกจอข้างในขึ้นด้วยนะครับ ก็ขันน็อตนะครับน็อตจะมีน็อตยึดจออยู่ 4 ตัวด้วยกัน นะท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ หลังจากท่านดูคลิปนี้เสร็จท่านก็สามารถเปลี่ยนจอเองได้เลยแหละที่ผมดูนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้เห็นอย่างชัดเจน ทีนี้หลังจากที่เราทำการคลายน็อตเสร็จเรียบร้อยก็ค่อยๆงัดจอตัวด้านในเนี่ยขึ้นนะครับ ใช้อุปกรณ์ค่อยๆงัดขึ้นทีละนิดนะ อย่าใจร้อนนะครับ ไม่งั้นจอข้างในอาจแตกได้นะครับ เนี่ยค่อยๆแซะ แบบนี้ โอเค อันนี้คือลักษณะการเอาจอตัวในขึ้นนะ โอเค หลังจากเราเอาขึ้นเสร็จปุ๊บ เราจะเจอ แผ่นครอบแบตไว้นะ จะเป็นลักษณะสังกะสีนะครับ นี่ นะครับ เป็นลักษณะสังกะสี ตัวนี้จะมีน็อตวิ่งรอบเลยนะครับ ประมาณสักฝั่งละ4ตัวนะ ก็คลายน็อตออกให้หมดนะครับ หลังจากเราคลายน็อตตัวนี้เสร็จก็สามารถยกขึ้นได้เลย ทีนี้เราก็จะเจอแบตครับ เนี่ยครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนแบตนะ ก็ต้องยกขึ้นแบบนี้ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ทีนี้พอเราทำการยกขึ้นได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการ ถอดจอออกนะครับ ทั้งจอนอกจอในนะครับ มันจะมีตัวครอบอยู่นะครับ ตัวครอบบริเวณสายแพรเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะ เหล็กครอบอยู่นะครับ มีน็อตยึดอยู่3ตัวด้วยกันเนี่ย ก็คลายน็อตออกทั้งหมดเลย นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวครอบตัวนี้ออก เราก็จะเจอสายแพรครับนี่ หลังจากเจอสายแพรเสร็จเรียบร้อยก็สามารถงัดสายแพรขึ้นได้เลยนะครับ อันนี้สายแพรแบต ก็ถอดแบตออกก่อนนะครับ อันนี้สายแพรจอ นะครับ จอในนะ จอแสดงผลนะครับ จากนั้นพอเอาจอแสดงผลออกปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอสายแพรของทัชสกรีนครับนี่ตัวนี้ เนี่ยสายแพรของทัชสกรีนก็คือตัวที่เราจะเปลี่ยนนั่นเอง จะเห็นว่าเราเปลี่ยนแค่จอนอกเนี่ยต้องเลื่อนยกทั้งหมดนะครับ โอเค การทำตัวนี้ก็ต้องอาศัยทักษะนิดนึงนะครับ ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึง ตัวนี้เป็นทัชสกรีนตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ทัชสกรีนตัวใหม่ ตัวนี้ยังไม่ได้ลอกกาวนะ เราจะทำการทดสอบก่อนนะครับ เพราะว่า ไอ้ตัวจอเนี่ยมันมีประกันนะครับ หลังจากใส่แพรทัชสกรีนเสร็จเราก็จะใส่จอแล้วก็ลองเปิดทดสอบดู นะครับ ตัวนี้ถ้าเราไปลอกพลาสติกเลยนะครับ ประกันจะหายทันทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการ เปลี่ยนจอทุกครั้งนะครับ ท่านจะต้องทำการทดสอบก่อนไม่ว่าจะเป็นจอนอกหรือจอในก็แล้วแต่นะครับ แต่จอในตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะครับ จอในยังเป็นตัวเก่านะครับ จอในนี่รู้สึกว่ามีตำหนิอยู่นิดนึงนะ แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ โอเค ตอนนี้จะใส่จอในคืนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เอาจอกับทัชสกรีนครอบลงทีนี้เราจะทำการเปิด test สอบนะครับ เปิด test ทดสอบดู โอเค ขึ้นมาเรียบร้อยครับ เนี่ย หลังจากที่เราใส่สายแพรเข้าไปก็วางลงแล้วก็ทำการทดสอบดูครับ ทัชสกรีนทำงานโอเคปกติไหมนะครับ วิธีการง่ายๆนะ เอามือกดแช่ที่แอปนะครับ จากนั้นก็ลากไปลากมาเลยนะครับ ดูว่าตัว แอปเนี่ยมันหยุดอยู่ตรงไหน มันขาดไหมนะครับ หรืออาจจะเข้าไปที่โน้ตเนาะ จากนั้นลองเอามือวาดเป็นเส้นดูนะครับ เนี่ยผมกำลังทำให้ดูเนี่ยเห็นไหม นะครับ เวลาเราลากไปเนี่ยเส้นมันขาดไหมเห็นไหม นะครับ เนี่ยแสดงว่าถ้าทำแบบนี้ก็แสดงว่าทัชสกรีนโอเคเลย ไม่มีตำหนินะครับ สามารถใช้งานได้ทุกจุดนะครับ แต่ถ้าเราวาดแล้วเส้นขาดนะครับ แสดงว่าจุดนั้นทัชสกรีนไม่ทำงาน โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบให้ดูเนาะนะครับ หลังจากเราทดสอบได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยก็ทำการปิดเครื่องเลยนะครับ ต่อไปเราจะทำการประกอบนะครับ ประกอบ ใส่จอแล้วก็ใส่ทัชสกรีนพร้อมลงกาวนะครับ ลอกกาวออก โอเค ตอนนี้ก็เอาขึ้นก่อน จอนี่ก่อนประกอบลงนี่หา อุปกรณ์มาช่วยทำความสะอาดก่อนนะครับ บางทีเราจับลงไปเนี่ยมันอาจจะมีคราบนะครับ ดังนั้นก่อนประกอบคืนเนี่ยก็ทำความสะอาดก่อน โอเค ทีนี้เราจะทำการประกอบของจริงครับทีนี้ ก็ทำการใส่สายแพรจอลงไปนะครับ แบบนี้ พอดีผมครอบภาพให้มันขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ดังนั้นบางจุดมันอาจจะไม่ชัดนะ เพื่อให้ท่านได้เห็นจุดที่กำลังทำอยู่นะครับ เนี่ย โอเค ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ไม่มีใครที่ทำเป็นมาแต่เกิดนะครับ ทุกคนสามารถทำได้หมดนะครับ แต่ว่าจะต้องอาศัยความชำนาญนิดนึง อาศัยประสบการณ์พูดง่ายๆนะครับ ถ้าเราทำบ่อยมันก็ชำนาญ นะครับ ดังนั้นท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ ลองไป ดูในช่องนะครับ ที่ผมทำไว้เนี่ยนะครับ ตอนนี้น่าจะ 2,000 กว่าคลิปแล้วนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับแต่งมือถือ การซ่อมมือถือ iPhone iPad หลาย หลายรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone ติด iCloud การแก้ปัญหา มือถือต่างๆนะครับ ในนั้นมีครบ น่าจะครบทุกอาการนะครับ ลองไปค้นหาดู นะครับ โอเค หลังจากเราใส่สายแพรทั้งตัวแพรทัชสกรีนแล้วก็ตัวแพรจอ แล้วก็เอาตัวครอบใส่คืนเหมือนเดิม ตัวนี้ขยายจอขึ้นมาครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมเนาะนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ตัว ครอบแบตลงไปเหมือนเดิมครับ หลังจากใส่ลงก็ขันน็อตอัดยึดให้ครบทุกตัวนะครับ ตัวนี้มีน็อตฝั่งละ4นะ ถ้าจำไม่ผิด จากนั้นเราก็ทำการขันน็อตอัดคืนครับ iPad นี่กับ iPhone เนี่ยน็อตเล็กมากนะครับ ดังนั้นในการทำท่าน ระวังนะครับ อย่าให้มันหล่นหายนะ ไขควงที่ใช้นะครับ จะต้องเป็นไขควงหัวแม่เหล็กนะครับ ที่มันมีลักษณะเหมือนกับแม่เหล็กที่สามารถ จับน็อตได้อะพูดง่ายๆ โอเค อันนี้เราก็ขันให้ครบทุกตัวนะครับ อันนี้ผมตัดภาพมานะครับ ถ้าเราให้ขันจนครบเนี่ยมันจะนาน นะครับ จากนั้นเราก็เอาจอลงแบบนี้นะครับ ก็จอทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตอนนี้ผมทำความสะอาดแล้ว นะครับ เวลาเราจับงัดขึ้นหรือจับไปจับมามันมีคราบรอยนิ้วมือนะครับ ดังนั้นต้องมีน้ำยาเช็ดทำความสะอาด นะครับ พอวางลงก็ค่อยๆกดไล่ขอบนะครับ ให้มันลงช่อง โอเค ตอนนี้ก็ได้ตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ตัวทัชสกรีนเนี่ยมันจะมีกาวมาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นกาวที่มันติดกับขอบทัชสกรีนมาเรียบร้อยนะครับ แต่ตัวนี้ผมได้ลงกาวบริเวณขอบแล้วนะ ใช้กาวดำ T7000 นะครับ วิ่งขอบก่อนละ นะครับ ตอนที่ผมลงกาวผมตัดมานะครับ เพราะว่ามันจะนาน นะครับ ก็แค่ทากาวบริเวณขอบอะนะครับ จากนั้นทัชสกรีนก็ลอกไอ้กาวออกนะครับ มันจะมีกาวติดมาแล้วก็ลอกเทปออกเนี่ยครับ เทปสีฟ้าไหมเราติดกันไว้นะครับ จากนั้นก็เอาทัชสกรีนกดลง นะครับ จากนั้นเราก็ค่อยกดไล่ครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เนี่ยเราก็จัดตำแหน่งนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆไล่กด ทีนี้ ถ้าเราไม่ลงกาวเนี่ยถามว่ามันจะแน่นไหม อันนี้ผมแนะนำให้ท่านลงกาวเพิ่ม นะครับ ถ้าเราไม่ลงกาวเพิ่มเราใช้กาวที่มันติดมากับทัชเนี่ย บางทีมันจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับ มันจะไม่ค่อยอยู่ ดังนั้นแนะนำให้ท่านลงกาวเพิ่ม นะครับ โอเค เนี่ย ตอนนี้เครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วครับ จากตอนแรกทัชไม่ค่อยไป ตอนนี้ก็ทัชได้โอเคปกติเลย นะครับ ตัวทัชสกรีนเนี่ยมันจะมาพร้อมกับปุ่มกลางนะครับ มันจะมาพร้อมกับปุ่มกลางเลย เราไม่จำเป็นต้องไปย้ายปุ่มกลางนะ มันมาด้วยกัน โอเคครับ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะนะครับ ตอนนี้เครื่องก็พร้อมใช้งานแล้ว นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ